หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยประสบกับปัญหาเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าติดประชุมไปสัมมนาที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ เอกสารหายระหว่างทางตามไม่ได้ว่าอยู่ที่ใคร หรือส่งเอกสารให้กับทางคู่ค้าเซ็นแล้วเกิดปัญหา เช่น เอกสารเปียกฝนกลับมาสภาพยับเยิน รวมถึงการจ้าง Messenger ส่งเอกสารแต่ละครั้งก็ราคาแสนแพงค่ะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณใช้ Adobe Sign สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปรินที่บริษัท VST ECS ประเทศไทยจำกัด ผู้นำด้านการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์และโซลูชันด้านไอทีของไทย วันนี้ปรินขอพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งโปรแกรมที่น่าสนใจของ Adobe นั่นก็คือ Adobe Sign ซึ่งเป็นการนำความสามารถของ e-signature นะคะ หรือลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยให้บริษัทต่างๆ สามารถปรับเปลี่ยนกระบวนการการทำงานแบบเดิมๆ ที่พึ่งพาลายเซ็นให้กลายเป็นรูปแบบดิจิทัลได้นั่นเองค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยประสบกับปัญหาเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าติดประชุมไปสัมมนาที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ เอกสารหายระหว่างทางตามไม่ได้ว่าอยู่ที่ใคร หรือส่งเอกสารให้กับทางคู่ค้าเซ็นแล้วเกิดปัญหา เช่น เอกสารเปียกฝนกลับมาสภาพยับเยิน รวมถึงการจ้าง Messenger ส่งเอกสารแต่ละครั้งก็ราคาแสนแพงค่ะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณใช้ Adobe Sign โปรแกรมที่จะช่วยให้การเซ็นเอกสารของคุณเป็นเรื่องง่าย แค่ปลายนิ้ว สามารถทำงานได้จากทุกที่ทุกเวลา เข้ากับยุค New Normal หรือการ Work from Home เป็นที่สุดค่ะ โดยโปรแกรม Adobe Sign จะช่วยการทำงานของคุณดังนี้ค่ะ 1. เปลี่ยนเอกสารจากกระดาษเป็น Digital Signature 2. สามารถเช็คสถานะของเอกสารได้แบบ Real Time สามารถช่วยให้คุณส่งการแจ้งเตือนไปยังผู้รับปลายทางได้ทันท่วงทีค่ะ 3. รองรับการทำงานกับไฟล์เอกสารที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Word PowerPoint Excel หรือไฟล์รูปภาพ 4. กำหนดตำแหน่งในการเซ็นในกรณีที่มีการสร้างแบบฟอร์มเอาไว้แล้ว รวมถึงรองรับการแนบไฟล์เอกสาร รูปภาพ หรือตราประทับจากทางผู้เซ็น 5. การส่งเอกสาร 1 ครั้ง รองรับผู้เซ็นได้สูงสุดถึง 25 ท่าน และแนบเอกสารได้สูงสุดถึง 100 หน้า หรือขนาด 10 เมกะไบต์เลยทีเดียวค่ะ 6. มั่นใจได้ว่าเอกสารที่เซ็นเรียบร้อยแล้ว จะไม่สามารถแก้ไขข้อความใด ๆ ในเอกสารได้อีก ด้วยการติด Certificate จากทาง Adobe ในการป้องกันการแก้ไขเอกสารนั่นเองค่ะ และ 7. สามารถดาวน์โหลดเอกสารมาจัดเก็บในรูปแบบไฟล์ PDF เพื่อให้ง่ายต่อการจัดเก็บหรือการค้นหา เพื่อนำไปใช้งานในครั้งต่อไปค่ะ เพียงมี Adobe Sign คุณก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น หมดปัญหากับทุกสิ่งที่คุณเคยเจอ นอกจากนี้ตัวโปรแกรมยังสามารถนำไป integrate เข้ากับระบบการทำงานต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft SharePoint, Microsoft Dynamics SAP ERP หรือ Oracle เพื่อรองรับการทำงานกับระบบ Enterprise ในธุรกิจของคุณ เพียงเท่านี้ Solution Digital Signature หรือ Paperless ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากและไกลตัวอีกต่อไปค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจโปรแกรมต่างๆของ Adobe สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท VST ECS ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายแบรนด์ Adobe แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ที่อีเมล disadobe@vstecs.co.th หรือโทร 032 9999 ทีมงานทุกคนพร้อมให้บริการอย่างเต็มที่ค่ะ